สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆมาขอพรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาที่ศาลที่อยู่อำเภอบรบือเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเนาะ คนบรบือจะเรียกศาลนี้ว่าศาลปู่จุมคำนะคะ ภายในศาลก็จะมีของที่เขามาแก้บน ก็จะมีม้า มีช้าง มีม้าลายอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนองบ่อนะคะ คนบรบือจะเรียกว่าหนองบ่อ เพราะว่าจะเป็นบ่อกว้างๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้ปลาทำไมถึงตายเยอะแยะไปหมดเลย บรรยากาศรอบๆจะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่าหนองบ่อนี่แหละ ปกติเวลามีเทศกาลอย่างลอยกระทงอย่างเงี้ยเขาก็จะมาที่นี่กัน อันนี้คือบริเวณศาลปู่จุมคำนะคะ คนบรบือจะรู้จักดีว่าปู่จุมคำศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลองมาขอพรดูนะ ปู่จุมคำจะเป็นคนที่ปกปักรักษาพี่น้องชาวบรบือของเรานะคะ ว่างๆก็มาขอพร มาทำความสะอาด มาปัดกวาดบริเวณรอบๆก็ได้นะคะ เพราะว่าสถานที่นี้มีคุณตากับคุณยายดูแลกันสองคนแค่นั้น บางวันก็จะเจอคนมาขอพรเยอะ บางวันก็น้อยนะคะ แต่ก็มีคนมาขอพรเรื่อยๆ วันนี้เราก็จะมาขอพรให้ปู่จุมคำให้ให้ให้พรเรานะคะ พอดีว่ามีเรื่องไม่สบายใจหลายอย่างเนาะ ก็เลยพากันมาบอกมาเล่าให้ปู่จุมคำฟังนะคะ ส่วนสิ่งของที่วางอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นของที่เขาเอามาสักการะมาไหว้ขอพรอย่างเงี้ยค่ะ บริเวณด้านข้างที่อยู่ข้างๆกับศาลปู่จุมคำก็จะเป็นศาลเจ้านะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร อ๋อ นี่ไง ศาลเจ้าปิงเถากงหมาประมาณนี้ละค่ะ ข้างในก็จะมีเทพเจ้าห้าพระองค์อยู่ข้างในนะคะ มาขอพรกันได้เลยนะ ทั้งทั้งเชื้อสายจีนหรือไม่เชื้อสายจีนก็มาขอพรได้นะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ ปกติจะมีดอกบัวสีแดงด้วยนะ แต่วันนี้เราน่าจะมาสายก็เลยไม่เจอไม่เห็นนะคะ